สาวใช้ในกรงหมา เมื่อคฤหาสน์หรูกลายเป็นคุก และกรงสุนัขคือบ้าน เธอจะหาทางรอดได้อย่างไร ในโลกที่ความหวังเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งความฝัน เสียงประตูเหล็กปิดกระแทกดังสนั่นในความมืด พลอยสะดุ้งตื่นจากภวังค์ เธอกระพริบตาทีๆ พยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืดในกรงสุนัข ที่แทบจะเรียกว่าบ้านของเธอไปแล้ว หญิงสาววัย 25 ปี ขยับตัวอย่างยากลำบาก ร่างกายที่บอบช้ำ เจ็บปวดทุกครั้งที่เคลื่อนไหว เฮ้อ อีกวันแล้วสินะ เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงแหบแห้งจากการไม่ได้ดื่มน้ำมาหลายชั่วโมง พลอยมองผ่านซี่ลูกกรงออกไปยังสวนหลังบ้านอันหรูหรา ของตระกูลของวิศวกร ซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองหลวง แสงไฟจากบ้านหลังใหญ่ส่องสว่างจ้า ตัดกับความมืดมิดในกรงของเธอ เสียงเพลงและเสียงหัวเราะดังแว่ว บ่งบอกถึงงานเลี้ยงที่กำลังคึกคักอยู่ด้านใน ความทรงจำย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อน วันที่เธอถูกหลอกมาทำงานที่นี่ ด้วยสัญญาว่าจะได้เงินเดือนงาม พอมาถึงกลับพบว่าทุกอย่างเป็นเพียงคำลวง เธอถูกยึดเอกสารสำคัญ และถูกขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัว หากพยายามหนี หรือขอความช่วยเหลือ เสียงเห่าเบาๆของสุนัขตัวหนึ่ง เธอหันไปเห็น มันก็คือเจ้าลักกี้ สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์กำลังมองเธอด้วยดวงตากลมโต มาแล้วเหรอจ๊ะเพื่อนรัก พลอยยิ้มบางๆ ให้กับเพื่อนหนึ่งเดียวที่เธอมีในบ้านหลังนี้ ลักกี้คาบถุงพลาสติกเล็กๆมาให้เธอ เมื่อเธอเปิดออกดู ก็พบขนมปังชิ้นเล็กๆ 2-3 ชิ้น ขอบใจนะลักกี้ ที่ยังคิดถึงฉันอยู่ เรามากินด้วยกันนะ เธอกระซิบเบาๆ แล้วแบ่งขนมปังครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าลักกี้ ส่วนเธอก็กินที่เหลืออย่างช้าๆ พยายามประหยัดให้อยู่ท้องได้นานที่สุด ขณะที่กำลังเคี้ยวขนมปังอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังเข้ามาใกล้ พลอยรีบซ่อนขนมปังที่เหลือไว้ใต้เสื่อผืนบางที่เธอใช้นอน ส่วนเจ้าลักกี้ก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ร่างใหญ่ของนายวิศวกร ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านปรากฏขึ้น พร้อมกับกลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนคละคลุ้งไปทั่ว เขาออกคำสั่งในขณะที่ทรงตัวไม่ค่อยอยู่ นางพลอย พรุ่งนี้ฉันมีแขกสำคัญมา แกรู้หน้าที่ของแกใช่ไหม ถ้าแกทำให้ฉันขายหน้าแล้วก็ แกรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแกบ้าง พลอยพยักหน้าช้าๆ เธอรู้ดีว่า แขกสำคัญหมายถึงอะไร และเธอก็รู้ด้วยว่าถ้าขัดขืน ผลที่ตามมาจะเลวร้ายแค่ไหน นายวิศวกรหัวเราะเสียงดังลั่น ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้พลอยนั่งตัวสั่นเทาอยู่ในกรงหมา เธอกอดเข่าแน่น พยายามกลั้นเสียงสะอื้นไว้ ในความมืด มือเล็กๆของเธอ สัมผัสกับสร้อยคอเก่าๆที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อ ของขวัญชิ้นสุดท้ายจากแม่ก่อนที่จะจากบ้านมา แม่จ๋า หนูจะต้องกลับไปหาแม่ให้ได้ หนูสัญญา เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะยังคงดังต่อไปจากด้านในบ้าน ตัดกับความเงียบและความมืดในกรงของพลอย เธอนอนลงอย่างช้าๆ บนเสื่อผืนบาง หลับตาลงและภาวนาว่าวันพรุ่งนี้จะไม่เลวร้ายเกินกว่านี้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวลืมตาขึ้นด้วยความอ่อนล้า เสียงเท้าส้นสูง ดังกึกกึกเข้ามาใกล้ พลอยรีบลุกขึ้นนั่ง ประตูลูกกรงหมาก็ถูกเปิดออก พร้อมกับเสียงแหลมสูงของนางวิไล ภรรยาของนายวิศวกร ตื่นได้แล้วนางพลอย วันนี้แกมีงานเยอะนะ อย่าทำให้ฉันขายหน้าล่ะ ทราบแล้วค่ะคุณนาย พลอยรับคำอย่างว่าง่าย เธอถูกลากออกจากกรง และถูกผลักเข้าไปในห้องครัว ที่นั่นเธอต้องเริ่มเตรียมอาหารสำหรับงานเลี้ยงใหญ่ในคืนนี้ ตลอดทั้งวัน เธอทำงานอย่างหนัก แทบไม่ได้หยุดพัก เธอถูกตะคอกและดุด่าทุกครั้งที่ทำผิด แม้เพียงเล็กน้อย ความหิวและความเหนื่อยล้าทำให้มือของเธอสั่น แต่เธอไม่กล้าที่จะขอพัก เมื่อถึงเวลาเย็น แขกก็เริ่มทยอยมาถึง พลอยถูกสั่งให้ไปแต่งตัวในห้องเล็กๆ ข้างครัว เสื้อผ้าที่ถูกเตรียมไว้ให้เธอนั้นบางเบา และเปิดเผยทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและอับอาย นี่คือชุดของเธอสำหรับคืนนี้ เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้น พลอยหันไปมอง เห็นลูกสาวคนเล็กของนายวิศวกรยืนอยู่ที่ประตู คุณมินตา พลอยเอ่ยขึ้นเบาๆ มินตามองมาที่พลอยด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ฉันได้ยินว่าคืนนี้เธอต้อง บริการแขกพิเศษ ฉันขอโทษที่ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ไปมากกว่านี้ พลอยก้มหน้า น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ไม่เป็นไรค่ะคุณหนู คุณหนูไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกค่ะ ฉันจะพยายามช่วยเธอนะ แต่ตอนนี้เธอต้องอดทนไว้ก่อน เธอสอดอะไรบางอย่างใส่ในมือของพลอย นี่คือยานอนหลับ ถ้าจำเป็นให้ใส่มันลงไปในเครื่องดื่มของแขก มันจะช่วยให้พวกเขาหลับ และเธอก็จะปลอดภัย ขอบคุณค่ะคุณหนู มินตาบีบมือพลอยเบาๆ ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้พลอยยืนอยู่คนเดียวในชุดบางเบา เสียงเพลงและเสียงพูดคุยดังขึ้นจากห้องโถงใหญ่ พลอยสูดหายใจเข้าลึกๆ สวมชุดที่ได้รับมาและซ่อนยาไว้ในกระเป๋าเล็กๆ ที่ติดมากับชุด เธอมองตัวเองในกระจก เห็นภาพสะท้อนของหญิงสาวที่ดูอ่อนแอและหวาดกลัว แต่ในดวงตานั้นยังมีประกายของความหวังริบหรี่ เราต้องรอด เธอพูดกับตัวเองก่อนจะก้าวออกจากห้องเข้าสู่งานเลี้ยงที่รออยู่ งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างคึกคัก เสียงดนตรีและเสียงสนทนาดังกึกก้องไปทั่วคฤหาสน์ พลอยเดินมาระหว่างแขกเหรื่อ คอยเติมเครื่องดื่มและรับใช้อย่างว่องไว ดวงตาของเธอ คอยสอดส่องหาโอกาสที่จะใช้ยาที่มินตราให้มา นางพลอย เสียงเรียกดังมาจากมุมหนึ่ง นายวิศวะ เรียกเธอเข้าไปหา พลอยจึงรีบเดินเข้าไปด้วยหัวใจที่เต้นรัว นี่คือแขกคนสำคัญที่ข้าบอกเอ็งไว้เมื่อคืน เอ็งต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด เข้าใจไหม วิศวกรพูด พลางผายมือไปหาชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างๆ พลอยพยักหน้า พยายามซ่อนความหวาดกลัวเอาไว้ ค่ะนาย ชายแปลกหน้าจ้องมองพลอยด้วยสายตาที่ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่สบายใจ เขายิ้มกว้าง และพูดกับนายวิศวกร สวยจริงๆ เหมือนที่คุณบอกไว้เลย <laughs> แน่นอน ผมไม่เคยทำให้คุณผิดหวังเลยใช่ไหมล่ะ พลอยยืนนิ่ง พยายามทำความเข้าใจบทสนทนาที่เธอได้ยิน ความสงสัยและความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ นางพลอย ไปเอาเหล้ามาเพิ่ม นางวิไลตะโกนบอกอีกฝั่งหนึ่งของห้อง พลอยรีบเดินจากไปทันที ขณะที่เธอกำลังหยิบขวดเหล้าในห้องเก็บของ เธอได้ยินเสียงพูดคุยดังแว่วมาจากระเบียงใกล้ๆ เสียงของนายวิศวกร และแขกคนสำคัญ ส่งเด็กคนนี้ไปที่ไหนต่อดีล่ะ เสียงแขกคนนั้นถามขึ้น ยังไม่แน่ใจ แต่มีลูกค้าในต่างประเทศสนใจอยู่หลายรายเชียว ราคาดีทีเดียวนะ แล้วเด็กคนอื่นๆล่ะ เสียงแขกคนนั้นก็ถามต่อ ก็อยู่ที่เดิม ในโกดังเก่านั่นแหละ เราต้องระวัง ช่วงนี้ตำรวจมันมักมาสอดส่องอยู่เรื่อย พลอยรู้สึกเหมือนโลกหมุนควง เธอเพิ่งรู้ว่า เธอไม่ใช่แค่คนรับใช้ แต่เป็นสินค้าที่กำลังจะถูกขายต่อ หญิงสาวพยายามควบคุมลมหายใจความกลัวและความโกรธเอาไว้ พลอย แทบจะกลั้นเสียงร้องไห้เอาไว้ไม่อยู่ เธอเพิ่งรู้ว่า เธอไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในโกดัง เสียงฝีเท้าดังขึ้น พลอยรีบคว้าขวดเหล้าแล้วก็วิ่งออกจากห้องเก็บของ หัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและตระหนก เธอต้องหาทางช่วยตัวเองและคนอื่นๆให้ได้ แต่จะทำอย่างไร ขณะที่เดินกลับเข้าไปในงาน สายตาของเธอสบกับมินตราที่ยืนอยู่อีกมุมห้อง มินตราสังเกตเห็นความผิดปกติในสีหน้าของพลอย เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นเชิงถาม พลอยส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินไปหานายวิศวกรและแขกคนสำคัญ เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง และต้องทำเร็วที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป หลังจากงานเลี้ยงจบลง พลอยถูกสั่งให้กลับไปที่กรงของเธอ แต่คืนนี้เธอนอนไม่หลับ ความคิดของเธอวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ได้ยิน และความกลัวว่าเธออาจจะถูกส่งไปยังต่างประเทศในไม่ช้า เธอต้องหนีและต้องช่วยคนอื่นๆให้ได้ ในความมืด พลอยเริ่มวางแผน เธอรู้ว่าลักกี้ สุนัขที่เป็นเพื่อนของเธอมักจะมาหาเธอในตอนเช้ามืด ก่อนที่ใครในบ้านจะตื่น นั่นอาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น เสียงฝีเท้าของลักกี้ก็มาปลุกเธอ พลอยลุกขึ้นอย่างเงียบๆ และเรียกลักกี้เข้ามาใกล้ๆ ลักกี้ ช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยเปิดประตูให้ฉันที เร็วเข้า เจ้าลักกี้ดูเหมือนจะเข้าใจ มันใช้ปากและเท้าพยายามงัดแงะกลอนอยู่พักใหญ่ ในที่สุด กลอนประตูก็ถูกเปิดออก พลอยค่อยๆเปิดประตูลูกกรง พยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง เธอย่องออกมาอย่างระมัดระวัง มองไปรอบๆสวนหลังบ้านที่ยังคงมืดสลัว เธอรู้ว่าเธอต้องออกไปให้พ้นรั้วบ้านให้ได้ก่อนที่ใครจะตื่นขึ้นมาเห็น แต่เมื่อเธอกำลังจะวิ่งไปที่ประตูรั้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พลอย เธอกำลังจะทำอะไรน่ะ พลอยหันขวับ เห็นเมนตรายืนอยู่ที่ระเบียงหลังบ้าน หัวใจของเธอเต้นรัวด้วยความตกใจ หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เมนตรามองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ก่อนจะวิ่งลงมาหาเธอ ฉันรู้แล้วว่าเธอได้ยินอะไรมา ฉันก็เพิ่งรู้เรื่องทั้งหมด เมื่อไม่กี่วันนี้เอง ฉันกำลังจะหาทางช่วยพวกเธออยู่นะ พลอยมองมินตราด้วยความประหลาดใจ คุณหนูจะช่วยจริงๆเหรอคะ ใช่ แต่ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเธอหนีไปตอนนี้ พ่อฉันจะต้องตามล่าเธอแน่ๆ เราต้องมีแผนที่ดีกว่านี้นะ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากในบ้าน มินตารีบผลักพลอย ให้เข้าไปที่กรงหมาอย่างรวดเร็ว แล้วเธอก็แกล้งทำเป็นพาลักกี้ออกมาเดินเล่น พลอยวิ่งกลับเข้าไปที่กรง ปิดประตูอย่างเงียบที่สุด เท่าที่จะทำได้ เธอได้ยินเสียงมินตาคุยกับใครบางคน หัวใจของเธอเต้นแรง แทบจะหลุดออกมานอกอก หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ เสียงฝีเท้าก็เงียบหายไป มินตราย่องกลับมาที่กรงของเธอ ฟังนะ ฉันจะหาทางช่วยเธอ แต่เธอต้องอดทน อย่าทำอะไรที่ทำให้พ่อฉันสงสัย ฉันจะติดต่อตำรวจที่ไว้ใจได้ เราต้องช่วยเธอและคนอื่นๆให้ได้ ขอบคุณมากค่ะคุณหนู เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ พลอย จำไว้ ฉันจะกลับมาหาเธออีก เมื่อมินตราจากไป พลอยก็นั่งลงบนพื้นกรง หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งกลัว กังวล เธอรู้ว่าการหนีครั้งนี้ล้มเหลว แต่อย่างน้อยเธอก็ได้พันธมิตรที่คาดไม่ถึง นั่นก็คือมินตรา พลอยมองออกไปนอกกรง เห็นแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องมาที่สวน เธอรู้ว่าวันใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่เธอต้องเข้มแข็งกว่าที่เคย เพื่อรอคอยโอกาสที่จะมาถึงนั่นเอง2 สัปดาห์ผ่านไปอย่างรวดเร็วและทรมานสำหรับพลอย เธอต้องทำตัวปกติ ทำงานหนักเหมือนเดิม และคอยระวังตัวให้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็รอคอยข่าวจากมินตราอย่างใจจดใจจ่อ วันหนึ่ง ขณะที่พลอยกำลังทำความสะอาดห้องรับแขก เสียงรถยนต์ก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน ตามด้วยเสียงทักทายอย่างคึกคัก พลอยแอบมองผ่านหน้าต่าง เห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งกำลังก้าวลงจากรถหรู วิน ไอ้ลูกชาย ในที่สุดแกก็กลับมาจนได้นะ เสียงนายวิศวกรดังขึ้น แล้วก็โผล่เข้าไปกอดลูกชาย พลอยนิ่งอึ้ง นี่คือลูกชายคนโตของเจ้านาย ที่เธอเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยเห็นตัวจริง เขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกหลังจากเรียนจบ พ่อครับแม่ครับ ผมคิดถึงพ่อกับแม่จังเลยครับ พลอยรีบก้มหน้าทำงานต่อ แต่หูก็คอยฟังบทสนทนาอย่างตั้งใจ มาวิน ลูกต้องมาช่วยพ่อดูแลธุรกิจของครอบครัวแล้วนะ พ่อจะพาลูกไปดูทุกอย่างเลย ครับพ่อ ผมพร้อมแล้วครับ พลอยรู้สึกหวั่นใจ หากลูกชายคนโตรู้เรื่องธุรกิจผิดกฎหมายของพ่อ และเข้าร่วมด้วย โอกาสที่เธอจะหนีรอดก็จะยิ่งน้อยลง คืนนั้น ขณะที่พลอยนอนอยู่ในกรง เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเข้ามาใกล้ เธอลุกขึ้นนั่งอย่างหวาดระแวง พลอย นี่ฉันเอง มินตรา คุณหนู <sighs> คิดว่าใคร คุณหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ มินตราย่องเข้ามาใกล้กรง สีหน้าของเธอดูตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน ฉันมีข่าวสำคัญ พี่วินกลับมาแล้ว และฉันคิดว่าเขาอาจจะช่วยเราได้ คุณหนูแน่ใจเหรอคะ เขาอาจจะเหมือนคุณพ่อของคุณหนูก็ได้นะคะ ไม่หรอก ฉันรู้จักพี่วินดี เขาเป็นคนมีคุณธรรม ฉันคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องธุรกิจผิดกฎหมายของพ่อ ถ้าเราบอกความจริงกับเขา เขาอาจจะช่วยเราได้ แต่ถ้าเขาไม่เชื่อเราล่ะคะ เราก็ต้องเสี่ยงสิ ฉันจะพยายามคุยกับเขา แต่เธอต้องบอก พร้อมที่จะเล่าทุกอย่างให้พี่วินรู้ด้วยนะ ได้ค่ะคุณหนู ดีมาก เรามีความหวังแล้วนะพลอย อดทนอีกนิด หลังจากนั้นมินตาก็จากไป พลอยนอนลงบนเสื่อผืนบาง ความคิดวุ่นวายไปหมด เธอหวังว่านายมาวิน จะเป็นอย่างที่มินตาว่าจริงๆ และหวังว่าเขาจะช่วยพวกเธอได้ ขณะที่กำลังจะหลับตาลง เธอก็ได้ยินเสียงพูดคุยดังแว่วมาจากในบ้าน ลูกต้องเข้มแข็งนะ มาวิน ธุรกิจของเราไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งเราก็ต้องทำอะไรที่คนอื่นไม่เข้าใจ ผมพร้อม และผมก็เข้าใจครับ ผมจะพยายามเรียนรู้ทุกอย่างครับ <sighs> พลอยถอนหายใจเบาๆ เธอหวังว่าคำพูดของมาวิน จะไม่ได้หมายความว่า เขาพร้อมจะทำทุกอย่างตามที่พ่อสั่ง เธอภาวนาขอให้เขาเป็นความหวังสุดท้ายของเธอและทุกคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ด้วยความคิดที่สับสนและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว พลอยค่อยๆหลับไป โดยไม่รู้เลยว่า วันพรุ่งนี้จะนำพาอะไรมาให้เธอบ้าง วันรุ่งขึ้น พลอยก็ถูกเรียกไปใช้งานทำความสะอาดห้องทำงานของนายวิศวกร ขณะที่เธอกำลังเช็ดโต๊ะ ประตูห้องก็ถูกเปิดออก มาวินเดินเข้ามาพร้อมกับกองเอกสาร อ้าว เธอคือคนรับใช้คนใหม่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ หนูมาอยู่ที่นี่3 ปีแล้วค่ะ แปลกจัง ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ฉันก็กลับมาบ่อยๆนี่นะ หนูไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกค่ะ เหรอ แต่ดูเธอไม่ค่อยสบายนะ มีอะไรหรือเปล่า ทันใดนั้น เสียงของนายวิศวกรก็ดังขึ้นจากนอกห้อง วิน มาคุยธุรกิจกับพ่อน้อย ครับพ่อ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ เขาหันมาหาพลอย พลอยพยักหน้า มองมาวินเดินออกไปจากห้อง หัวใจของเธอเต้นแรง นี่อาจเป็นโอกาสของเธอ คืนนั้นเมนตาก็แอบมาหาพลอยที่กรงอีกครั้ง และบอกกับเธอว่า เธอคุยกับพี่ชายแล้ว เขาสงสัยหลายอย่างเลยล่ะ แต่ยังไม่แน่ใจ เราต้องหาหลักฐานให้กับเขา แต่จะทำยังไงคะ คุณหนู พรุ่งนี้พ่อจะพาพี่วินไปดูโกดังที่เก็บคนพวกนั้นน่ะ นั่นอาจจะเป็นโอกาสของเรานะ พลอยพยักหน้า อย่างมีความหวัง วันต่อมาเธอก็แอบตามนายวิศวะและลูกชาย และคนอื่นๆไปที่โกดังเก่า เธอแอบฟังการสนทนาของพวกเขาอย่างเงียบๆ นี่คือธุรกิจจริงๆของเรา มาวิน เราส่งคนพวกนี้ไปทำงานในต่างประเทศ แล้วก็ได้เงินอย่างงามเลยละ มาวินมองไปรอบๆ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและตกใจ พ่อครับ นี่มันผิดกฎหมายนะครับ ธุรกิจบางอย่างก็ต้องอยู่นอกกฎหมาย ถึงจะทำเงินได้ลูก พลอย เห็นมาวินกำมือแน่น เธอรู้ว่านี่เป็นโอกาสของเธอ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง ในคืนนั้นเธอตัดสินใจเสี่ยง แอบออกจากกรง และย่องไปที่ห้องของมาวิน เธอเคาะประตูเบาๆ แล้วก็เปิดประตูเข้าไป มาวินประหลาดใจมาก เธอมีอะไรหรือเปล่า คุณวินคะ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอก เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเห็นวันนี้ มาวินมองซ้ายมองขวาก่อนจะปิดประตู และให้พลอยเข้าไปในห้อง แล้วบอกให้เธอเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง พลอยสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเล่าทุกอย่างที่เธอรู้ให้มาวินได้ฟัง ทั้งเรื่องการค้ามนุษย์ การทารุณกรรม และแผนการส่งเธอไปต่างประเทศ ชายหนุ่มฟังอย่างตั้งใจ สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นโกรธ เขาไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไป เขาพูดขึ้นอย่างหนักแน่นว่า เราต้องหยุดมันให้ได้ แต่จะทำยังไงคะ ผมมีเพื่อนเป็นตำรวจ เราจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็แจ้งตำรวจ แต่เราก็ต้องระวัง พ่อผมมีอิทธิพลมาก พลอยพยักหน้า ด้วยความหวังและความกลัว เธอรู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ และเธอก็ต้องเข้มแข็งกว่าที่เคย2 สัปดาห์ผ่านไป มาวิน มินตาและพลอย ก็ร่วมกันรวบรวมหลักฐานอย่างลับๆ พวกเขาถ่ายรูป บันทึกเสียง และรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายของพ่อของตน วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังประชุมกันอยู่ที่ห้องของมาวิน ประตูห้องก็ถูกเปิดออก นายวิศวกรยืนอยู่ที่หน้าประตู สีหน้าที่โกรธจัด ไอ้วิน แกทรยศฉัน แกคิดจะทำลายธุรกิจของครอบครัวเรางั้นเหรอ พ่อครับ สิ่งที่พ่อทำมันผิดกฎหมาย ผมไม่สามารถปล่อยให้มันดำเนินต่อไปได้ครับ แกคิดว่าจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ ฉันมีอำนาจมากกว่าที่แกคิด ทันใดนั้น เสียงไซเรนตำรวจก็ดังขึ้นจากนอกบ้าน นายวิศวกรหันขวับไปมองนอกหน้าต่าง เห็นรถตำรวจหลายคันจอดอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ นี่แก แกกล้าเรียกตำรวจมาจับฉันเหรอไอ้วิน ผมขอโทษครับ ผมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง นายวิศวกรคำรามด้วยความโกรธ ก่อนจะพุ่งเข้าหามาวิน แต่พลอยรีบก้าวเข้ามาขวาง พอได้แล้วค่ะ ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะ คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำ นายวิศวกรชะงัก มองหน้าพลอยด้วยความเกลียดชัง แก นางคนใช้ แกกล้าดียังไง ก่อนที่เขาจะพูดจบ ตำรวจก็บุกเข้ามาในห้อง นายวิศวกรถูกจับกุมท่ามกลางความโกลาหล พลอยยืนมองด้วยความรู้สึกโล่งอกและโล่งใจ หลังจากนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ตำรวจช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ทั้งหมดรวมถึงพลอย เครือข่ายการค้ามนุษย์ก็ถูกทำลาย และผู้เกี่ยวข้อง ก็ถูกจับกุมทั้งหมด พลอยได้รับการดูแลและฟื้นฟูจิตใจ เธอให้การกับชั้นศาลเอาผิดกับนายวิศวกรและพวก และแล้วเรื่องราวของพลอย ก็จบลงด้วยความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ เธอเดินทางออกจากศาลพร้อมกับมาวินและมินตรา พร้อมที่จะเผชิญกับโลกใบใหม่ที่รอคอยเธออยู่ และเธอก็ได้กลับบ้านสู่อ้อมอกของพ่อกับแม่ในที่สุด จบบริบูรณ์